สามนัดที่จะเล่นไม่ได้นะครับก็คือเกมเยือนนิวคาสเซิลเกมเย่าวิลล่าแล้วก็เกมเยือนวูฟขออภัยนะครับ สามนัดเนี้ยและกว่าที่ แม็คคาลิสเตอร์จะพ้นโทษแบนกลับมาเนี่ย ก็นู่นเลยนะครับเกมที่ลิเวอร์พูลจะกลับมาเล่นในแอนฟิลด์วันที่ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ อีกประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับเดือนเศษๆด้วยนะครับ จะเจอกับเวสต์แฮมซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันเหมือนกับเมื่อฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับ นั่นก็คือการโดนไล่ออกของแม็คคาลิสเตอร์ไปซ้ำรอยของดาวิดนูนเยส เพราะนูนเยสก็โดนไล่ออกในเกมกับคริสตัลพาเลซซึ่งเป็นนัดที่สองของฤดูกาลแล้วก็โดนแบนไปสามนัดและนั่นก็ทำให้เนี่ย ดาวิดนูนเยสนั้นเสียเวลาไปพอสมควรเพราะว่าการหายไปจากเกมของทีมชุดใหญ่สามนัดเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยมันทำให้เขาหลุดออกจากทีมไปซึ่งคล็อปก็บอกว่าเนี่ยนั่นคือโชคไม่ดีของดาวิดนูนเยสเพราะตอนนั้นเขาก็ต้องการ เกมต้องการเวลาในการปรับตัวแล้วพอเขาหายไปสามเกมเนี่ยคล็อปก็ต้องเดินหน้าไปกับผู้เล่นคนอื่นพอพ้นโทษแบนกลับมาเนี่ยก็หาทางกลับเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่ลำบากเหมือนกันแต่ยังไงก็ตามคล็อปก็ยืนยันว่านักเตะอย่างแม็คคาลิสเตอร์เนี่ยเมื่อพ้นโทษแบนกลับมาเขาก็จะกลับมา ลงสนามได้ทันทีแต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ทันทีที่โดนไล่ออกปุ๊บหลังเกมคล็อปก็พูดถึงเลยนะครับว่าเรื่องนี้ น่าจะไปคิดถึงการยื่นอุทธรณ์เพราะหลายๆคนบอกว่าต้องอุทธรณ์แน่นอนนักข่าวก็พยายามถามจะยื่นอุทธรณ์ไหมอะไรแบบนี้นะครับแต่คล็อป ก็ต้องรอบคอบนิดหนึ่งในการยื่นอุทธรณ์เนี่ยมันก็ดาบสองคมยื่นอุทธรณ์โทษถ้าผ่านชนะเนี่ยโทษแบน ก็จะไม่เกิดขึ้นก็จะเล่นได้ตั้งแต่วันที่เจอกับนิวคาสเซิลนะครับวันอาทิตย์นี้แต่ถ้าอุทธรณ์แล้วไม่สำเร็จ โทษแบนมันจะเพิ่มขึ้นนะครับจากสามจะเป็นสี่นัดนะครับหมายความว่าถ้าเกิดอุทธรณ์แล้วแพ้เนี่ย แม็คคาลิสเตอร์จะโดนแบนไปถึงเกมที่ลิเวอร์พูลจะเล่นในบ้านกับเวสต์แฮมนะครับยี่สิบสี่ กันยายนกลับมาได้อีกทีนึงคือเกมเยือนสเปอร์นะครับวันเสาร์ที่สามสิบกันยายนเพราะฉะนั้นคล็อปก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีตลอดสองวันที่ผ่านมาก็มีการสอบถามความเห็นจากผู้รู้นะครับแล้วก็ความคิดเห็นของ บรรดาผู้สันกรณีอดีตนักเตะพิธีกรรายการทีวีอะไรพวกนี้ในในต่างประเทศนะครับ ส่วนใหญ่จะมองไปในทางเดียวกันว่าไม่ควรจะเป็น ใบแดง นะครับแล้วก็ล่าสุดคนที่ออกมาพูดแล้วค่อนข้างจะมีน้ำหนัก ก็คือเดอร์มอต กาลาเกอร์นะครับ เดอร์มอตกาลาเกอร์เนี่ยเขาพูดไว้ในการออกรายการ What Left นะครับอ่าเขาบอกว่าในมุมมองของเขาเนี่ยมันไม่เป็นใบแดงเดอร์มอตกาลาเกอร์เนี่ยมองในมุมมองผู้ตัดสินเขาบอกว่าที่ผู้ตัดสินให้ใบแดงเพราะน่าจะพิจารณาว่าเป็นการ ยกเท้าสูงขึ้นมา โดยเดอร์มอตกาลาเกอร์บอกว่าถ้าเท้าทั้งสองคนเนี่ยอยู่ที่พื้น นะครับมันก็จะโดนบริเวณเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่า ดูแล้วมันจะอันตรายน้อยกว่าการที่ ยกเท้าสูงขึ้นมาจากพื้นแต่พอเราไปดูบริบทจริงๆบอลมันลอยกระดอนขึ้น เหนือพื้นอ่ะประมาณสักศอกหนึ่งอ่ะซึ่งไมค์ดีนเขามองอีกแบบหนึ่งเขามองว่าจริงๆแล้ว แม็กซิเซอร์ก็ไม่ควรเล่นในจังหวะเนี้ยแต่ถ้าในความเป็นจริงคนที่เล่นบอลก็จะรู้จังหวะนี้มันเป็นบอลที่ ห้าสิบ ห้าสิบ อาจจะหกสิบ สี่สิบอ่ะ คือถ้ามองว่าคริสตี้โอกาสที่จะเล่นได้ก่อนแต่ว่า หกสิบ สี่สิบ มันก็ต้องเล่นก็ต้องชิงเล่นและดูจากการเล่นของแม็คคาลิสเตอร์เนี่ยเขาไม่มีเจตนาที่จะไปทำลายคู่แข่งนะครับโอเคเจตนาก็ส่วนหนึ่งถ้าไม่เจตนาแต่ว่าเข้าแล้วมันเป็นการเข้าปะทะหนักและทำให้ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเจ็บหนักก็หลีกเลี่ยงไม่ได้กับการที่จะโดนใบแดงนะครับแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยถ้าเราดูให้ดีเนี่ย มันเป็นจังหวะที่คริสซี่ถึงก่อนเสี้ยววินาทีนะครับแล้วปุ่มสตาร์ทที่ไปโดนเนี่ยมันก็ไม่โดนที่เต็มเต็มหน้าเท้าเลยโดนแบบ เฉียวเฉียวด้วยซ้ำนะครับแล้วก็โดนแบบไม่เต็มคริสตี้ก็ไม่ได้มีบาดพงบาดแผลอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมเนี้ย ของเดอร์มอตกาลาเกอร์เขาก็เลยมองว่าไม่น่า ไม่น่าที่จะเป็นใบแดงด้วยมุมมองของเขาเนี่ยคิดว่าไม่ใช่นะครับเช่นเดียวกันกับอันโดนีลาโอล่าซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของบอร์นมัธเนี่ยโอเคเขาก็คงไม่ happy กับการตัดสินเพราะว่าทีมของเขาเสียประโยชน์จากการที่โทมัสบรามอนเป่าจุดโทษลิเวอร์พูลง่ายเกินไปนะครับเขาก็มองว่าจุด ใบแดงเนี่ยในมุมของเขาเนี่ยไม่ไม่ถึง มันมีคำพูดหนึ่งของพี่แอดวีรศักดิ์ชอบพูดไงเหลืองแก่ๆส้มอ่ะมันเข้าไปทางใบส้มอ่ะมันมันเหลืองแก่ๆแต่มันไม่ถึงแดงนะครับอ่าแต่ว่าผู้ตัดสินบรามอนเนี่ยก็อาจจะตัดสินตามตัวบทกฎข้อข้อบังคับอะไรเงี้ยกฎกติกาเนี่ยเขาก็ให้ใบแดงทีเนี้ย ประเด็นสำคัญก็คือว่าเมื่อเดอร์มอตกาลาเกอร์ในมุมมองของอดีตผู้ตัดสินเขาก็มองว่า มันไม่น่าจะเป็นใบแดงเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย มันก็มีน้ำหนักมากพอที่ลิเวอร์พูลอาจจะคิดถึงการไปยื่นอุทธรณ์เพราะต้องคิดให้ดีนะการไปยื่นอุทธรณ์เนี่ยไม่ใช่ว่ามีแต่เจ้ากับเจี๊ยนะมันมีทั้งเจ้าทั้งเจี๊ยทั้งเจ๊งก็คือเจ๊งก็คือจะโดนแบนเพิ่มจากสามเป็นสี่นัดนะครับ ซึ่งคล็อปก็บอกว่าตอนแรกก็คงจะต้องไปปรึกษากันก่อนเอาอย่างไงและล่าสุดเนี่ยตกผลึกแล้วนะครับมีการยืนยันจากสื่อหลักๆเลยว่า ลิเวอร์พูลและคล็อปยืนยันแล้วตัดสินใจยื่นอุทธรณ์เพราะว่าการยื่นอุทธรณ์เนี่ยต้องทำภายในช่วงเวลาสองวัน นับจากวันเกิดเหตุซึ่งเหตุมันเกิดขึ้นวันเสาร์ใช่ไหม แล้วก็เลยมาวันอาทิตย์แล้ววันนี้วันจันทร์ลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจยื่นอุทธรณ์ไปแล้วและผลของการเนี่ยยื่นอุทธรณ์ไปเนี่ยมันก็จะออกก่อนที่ลิเวอร์พูลจะไปเยือนนิวคาสเซิลก็จะได้รู้นะครับว่าแมคคาลิสเตอร์จะเล่นได้ไหมในเกมกับนิวคาสเซิลถ้าไม่ได้เนี่ยถ้าไม่ได้ก็จะยาวไปถึงเกมกับ เวสต์แฮมเลยนะครับก็คือเพิ่มจากสามเป็นสี่นะแต่ถ้ามองแบบนี้แล้วก็ดูจากมุมมองของหลายๆฝ่ายนะครับแล้วก็รวมไปถึงมาดูภาพช้าดูหลายๆมุมดูแล้วผมก็นั่งดู มาตลอดทั้งสองวันเนี่ยผมก็มองว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะชนะในการยื่นอุทธรณ์มีสูงนะครับเพียงแต่ว่าเดอร์มอตกาลาเกอร์ก็บอกว่าก็ต้องนะครับ หาทางเขาใช้คำว่าโน้มน้าวให้คณะกรรมการผู้พิจารณาเห็นด้วยว่ามันเป็นการตัดสินที่ clear and obvious จริงๆนะครับก็คือผิดพลาดของผู้ตัดสินแบบ clear and obvious ก็คือการที่จะไปโต้แย้งเอาชนะ คำตัดสินแรกเนี่ยซึ่งมันผ่านทั้ง วี อาร์ ไปด้วยเนี่ย มันต้องมีนะครับหลักฐานที่ชัดเจนหรือการไปโน้มน้าว จนทำให้คณะกรรมการผู้พิจารณาเนี่ย เขาเชื่อเลยว่าเออมันเป็นการตัดสินที่ผิดพลาดจริงๆของโทมัสบรามอนซึ่งตรงนี้มันก็ยังก้ำกึ่งอยู่นะครับก็ก็คงจะต้องไปติดตามลุ้นกันกันต่อไปแต่ว่ามันมาถึงขั้นตอนนี้ละลิเวอร์พูลตัดสินใจยื่นอุทธรณ์ในอดีตที่ผ่านมาก็มีหลายหลายกรณีที่อุทธรณ์ไปแล้วก็ชนะ แล้วก็มีหลายกรณีที่อุทธรณ์ไปแล้วก็แพ้นะครับแพ้ก็ทำให้นักเตะเนี่ยจะโดนแบนเพิ่มขึ้นแต่ มาถึงยุคปัจจุบันเนี้ยซึ่งลิเวอร์พูลก็คงจะศึกษามาเป็นอย่างดีนะครับก็คงจะคิดไตร่ตรองแล้วก็ต้องหาหลักฐานนะครับแล้วก็เนี่ยคงจะต้องมีเหตุผลในการที่จะไปโน้มน้าวเต็มที่ซึ่งผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลอ่ะ ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าจะชนะในการอุทธรณ์แต่ถ้าเกิดไม่ชนะขึ้นมาก็แน่นอนนะครับไม่มีแมคคาลิสเตอร์เพราะฉะนั้นวาตารุเอนโดนะครับนักเตะวัยสามสิบปีชาวญี่ปุ่นเนี่ย ก็อาจจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญและอย่าลืมนะครับก็มี เจ้าหนูเซฟานบายเชติดนะครับที่พร้อมจะ กลับมาเป็นตัวเลือกแต่ในรายของตีโก้กันตาร่าเนี่ยซึ่งตอนแรกน่าจะเป็นคนที่มีลุ้นลงเล่นในเกมกับนิวคาสเซิลแต่ไปไปมาๆสภาพความฟิต ก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นเท่าไหร่นะครับนัดที่แล้ว ที่ชนะบอร์นมัธก็ไม่มีชื่อเพราะฉะนั้นเตียโก้ก็คงจะ ยัง ไม่ฟิตนะครับคงจะไม่มีชื่อ เรื่องอุทธรณ์ชนะหรือไม่ชนะวันนี้ไม่มีคำตอบนะครับแต่ว่าที่ยืนยันได้ก็คือลิเวอร์พูลยื่นอุทธรณ์ไปแล้วอย่างเป็นทางการนะครับอ่าส่วนคณะกรรมการผู้พิจารณาเขาจะเห็นอย่างไรก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปซึ่งแน่นอนนะครับ ถ้าจะเอาหลักฐานที่ไปคัดง้างเนี่ยมันก็จะมีกรณีเทียบเคียงนะครับกับการตัดสินของผู้ตัดสินใน ครั้งก่อนๆเคสที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลที่มันชัดเจนก็คือกรณีที่ไทโรนมิงส์นะครับยันเข้าไปที่บริเวณหน้าอก นะครับของโกดี้กักโปนะครับซึ่งจังหวะนั้นผู้ตัดสินนะครับวันนั้นคือจอห์นบรูคเนี่ยให้เป็นแค่ใบเหลืองเท่านั้นมันเกิดขึ้นในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับ แอสตัน วิลล่านะครับอ่าไอ้ตรงนั้นนะครับที่ที่ก็ทำให้เนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลก็อาจจะเอาไปโต้แย้งได้เหมือนกันเพราะมีหลักฐานชัดเจนนะครับดูครับที่กักโปเปิดเสื้อออกมาเนี่ยโดนเข้าไปเต็มหน้าอกแต่ผู้ตัดสิน ก็ก็มองว่าจังหวะนี้ <laughs> ดูแล้วเนี่ย ตัดสินวันนั้นน่ะก็เหตุผลก็คือเนี่ยการ เข้า เล่นของไทโรนมิงเจตนาพยายามจะเล่นที่บอลไม่มีเจตนาทำร้าย คู่ต่อสู้คือกอร์ดี้กักโปซึ่งมันก็กลับมาที่หลัก common sense ที่มาร์ตินบอกว่าผู้ตัดสินไม่ควรมีไงแต่การตัดสินวันนั้นมันก็ใช้ มาตรฐานอีกแบบหนึ่งหรือแม้กระทั่งในวันที่เวอร์จิลฟานไดค์เข่าพังอ่ะ ในเกมที่ลิเวอร์พูลไปเสมอเอเวอร์ตัน สองสอง ที่กูดิสันพาร์คนะครับแม้ว่าจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ถ้าพูดถึงมันเป็นจังหวะที่บอลตายไปแล้วเพราะว่ามีการล้ำหน้าแต่ว่าในสถานการณ์จริงอ่ะตอนนั้นก็ยังไม่มีการ เป่าล้ำหน้าแล้วก็เป็นจังหวะที่ เนี่ยจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับพุ่งสองขาหนีบเข้าไปที่เข่าของ เวอร์จิลฟานไดค์ปรากฏว่าในเกมวันนั้นเนี่ย ทุกคนไปโฟกัสอยู่กับการที่ มีการล้ำหน้ากันก่อนไปแล้วเลยลืมไปว่าจังหวะเนี้ยที่จอร์แดนพิกฟอร์ดพุ่งเข้ามาเนี่ย เสียบใส่เวอร์จิลฟานไดค์ทำให้เขาเอ็นเข่าฉีกแล้วพักยาวเลยนะครับแล้วนำมาซึ่งเนี่ยสภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับปัจจุบันเนี่ยก็เลยลืมไปว่าจริงๆตามกฎจังหวะนี้มันต้องเป็นใบแดงนะครับเป็นการเล่นที่รุนแรงซึ่งเทียบกับจังหวะที่ แมคคาลิสเตอร์กับคริสตี้ เจตนาจะ เล่นที่บอลทั้งคู่อ่ะแล้วคริสตี้ถึงก่อนอ่ะ จังหวะนั้นดันเป็นใบแดงนะครับแต่ว่าจังหวะสองจังหวะที่ลิเวอร์พูลเจอเนี่ย คู่แข่ง เกมกับเอเวอร์ตันพิกฟอร์ดเหมือนไม่โดนอะไรเลยแล้วก็เกมกับวิลล่าไทโรนมิงโดนแค่ใบเหลืองเท่านั้นยังมีอีกหลายกรณีที่ที่ลิเวอร์พูลก็มองว่าเนี่ย หลายหลายครั้งผู้ตัดสินก็ตัดสินไปอีกอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ย ถ้าเทียบเคียงกับสองกรณีนี้ และเอาไปโน้มน้าวนะครับว่าเนี่ยสองสองเคสเนี่ยอะยัง ไม่โดนใบแดงเลยเคสหนึ่งไม่มีแม้กระทั่งใบเหลืองอีกเคสหนึ่งก็คือโดนแค่ ใบเหลือง ทางฝั่งนิวคาสเซิลก็เหมือนเขาก็พอจะอ่านเกมออกเหมือนกันนะก็ก็ดูเหมือนว่าเขาก็คาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีแมคคาลิสเตอร์เป็นตัวเลือกในเกมวันนั้นแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ รอดูนะครับรอดูผล การตัดสินซึ่งมันก็จะไม่นานนะครับภายในสัปดาห์นี้จะรู้เลยนะครับว่าใบแดงเนี่ยจะอุทธรณ์สำเร็จหรือไม่สำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะหวังว่ามันจะเป็นข่าวดีนะครับ